สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีรถที่หลายคนผู้ชายหลายคนนะ ต้องการมัน นะครับ มันเป็นรถที่ขับดีที่สุดใน รุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับ อันนั้นก็คือเป็นตัว BMW R1200 RT นะครับ รถคันนี้ออกที่บาร์เซโลนานะครับ ก็คือรถศูนย์บ้านเรานั่นเอง นะครับ รถสายจอดคันนี้บอกให้เลยรถสายจอด สภาพเนี่ยคือจอดเก็บอะนะ นี่ผมยังไม่ได้ล้างนะนี่ยังไม่ได้ล้างนะ ยางใหม่หน้าหลังนะครับ เพราะว่ายางที่มันติดมากับรถนี่มันใช้ไม่ได้ละนะครับ ยางใหม่หน้าหลัง นะครับ สติกเกอร์เดิมนี่ก็ยังอยู่เป็นบางจุดนะนี่ยังมีอยู่นะ ทะเบียน ขายพร้อมเลขนี้ไปเลยแล้วกันนะยงจ1เลขตัวเดียวนะ นี่ยางใหม่นะ รถสวยมากนะครับเนี่ยผมไม่ดูท่อไอเสียนะ เงาวับไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะนะ รถโดยรวมมันสีเดิมเลยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย จะมีสีกล่องฝากล่องนะ ที่ทำมานะครับ แต่ว่าที่ตัวถังรถเนี่ยรถสีเดิมหมดเลยนะครับ รถสวยนะครับนี่ ติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะ แล้วต้องบอกว่า ผมว่าคันนี้วิ่งน้อยจริง เพราะดูจากยางพักเท้านะความหนาของยางพักเท้า มันแทบไม่สึกเลยนะครับแล้วก็เนี่ยพวกกันล้มด้านล่างนี่สีเดิมนะ พวกกันล้มพวกนี้สีเดิมหมดเลย นะครับเบาะหนังเดิมนะครับสวยอยู่เลยไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นไม่มีน้องแมวข่วน นะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับ นี่สติกเกอร์เดิมเลยนะจากโรงงานเลยนะ ดูเลขไมล์แล้วกัน คันนี้เลขไมล์614 กิโล คนดูเรือนไมล์นะ ธรรมดาตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้ถ้าเจอเนี่ย ไม่ซีดจางกระจอไหม้ไปแล้วพลาสติกตัวกรอบไมล์ก็จะแตกลายแต่เนี่ยสวยสวยใส กิ๊บนะครับสภาพเดิมน็อตเดิมหมดเลยนะครับ คือรถสวยเครื่องเสียงมีนะครับมี cruise control นะครับมีที่เก็บของมี ตู้ซีดีเดิมอยู่นี่ คือเดิมมากคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ใหม่นะครับปั๊มติ๊กเจ้าของเดิม เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเบิกที่ศูนย์มารู้สึกจะ 20,000 กว่าบาทจะแจ้งมานะ เปลี่ยนพวกปั๊มติ๊กท่อน้ำมันอะไรพวกนี้ที่มันถึงระยะเวลานะมี cruise control นะครับมี cruise control ยังทำงานได้อยู่นะแต่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะชิลไฟฟ้านะครับนี่ชิลเดิมนะ ยังสวยใสขนาดนี้มันก็น่าจะได้อยู่นะไม่น้อยอย่างเงี้ยแล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆปุ่มต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันยังชัดเจนยังไม่ได้ลอกเลยนะครับ โอ้ยแต่โคตรดัง มีไฟเลี้ยว ตัวนี้ตัวยกเลิกไฟ นะครับเดี๋ยวดูด้านหน้ากัน หล่อเหลอใบเดิมหมดเลยนะเครื่องยนต์ดีนะเดินวิ่งเงียบ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วที่ร้านผม นะครับ ทะเบียนนี่ก็ ในตลาดขายกันอยู่ต้องมี 50,000 นะ <laughs> ติดที่ชาร์จมาเป็น fast charge นะครับเป็นแบบ ชาร์จไร้สายแล้วก็มี USB ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นชาร์จไร้สายได้นะครับ ต่อไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ คันนี้ พร้อมใช้ทุกอย่างรถไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างยางเบรกอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานสีเสือนี่บอกให้เลยว่าเต็มร้อยเหมือนกันนะครับพอสีไม่มีรอยเลยพวกนี้สติกเกอร์เดิมจากโรงงานเลยนะ นี่รถผมไม่ได้ล้างเลยไม่ต้องล้างเลยก็ได้นะ <laughs> เพราะมันก็ยังใหม่อยู่ นะครับจะมีในส่วนของ เกจน้ำมัน ตอนนี้มันขึ้นอยู่ผมโทรไปเช็ครุ่นน้องที่ศูนย์แล้วเขาบอกว่า BMW รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดปล่อยแบตเตอรี่หมดเวลานานๆหรือรถสายจอดเนี่ยจะ ตัววัด ถังน้ำมันอะตัววัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันใช้เป็นฟิล์มเป็นแผ่นพลาสติกบางๆผ้าลงมาแล้วใช้เป็นฟิล์ม วัดระดับตัวนี้มันไม่เสียอยู่แล้ว เขาบอกว่าต้องไปให้ทางศูนย์เสียบคอมพิวเตอร์เพื่อ calibrate มันขึ้นมาให้มันวัดค่าได้ตามเดิมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถก็ถือว่าพร้อมใช้งานหมดแล้ว ก็จะมีแค่ฟิล์มที่บอกไปนะครับก็ไป calibrate มันกลับมามันก็จะแสดงสถานะน้ำมันขึ้นมาปกติแล้วไฟตัวนี้เตือนที่มันตัวเตือนตกใจมันก็จะหายไปเพราะว่าตอนนี้มันวัดค่าน้ำมันไม่ได้มันก็เลยเตือนเครื่องหมายตกใจว่า น้ำมันเราจะหมดให้รีบไปเติมน้ำมันนะอะไรประมาณนี้นะครับ ดับเครื่อง ดูสภาพต่างๆก็สวยงาม สวยมาก นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับพร้อมเลขทะเบียน1นี้เลยนะไม่สลับออกละ ที่อื่นเนี่ยไปเช็คได้นะครับราคาตลาดของตัวโฉมนี้นะ คันนี้รถปี05ในเล่มนะครับรถปี05ในเล่มราคาตลาดเนี่ยขายกันที่ 300,000 ปลาย บางคัน 400,000 กว่าก็มีนะครับแต่ที่ผมไม่ต้องแพงขนาดนั้นผมขายไปที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ 299,000 บาทคุณได้ไอ้นกคู่ไปขับนี่ฉายาเขานะไอ้นกคู่ คือ 200,000 กว่าเนี่ยคุณไปซื้อรถบิ๊กไบค์ทั่วไปเนี่ยคุณได้อะไรมั่ง คุณได้ไม่เยอะอะงบประมาณ 300,000 นะ คุณไม่ได้ BM แบบนี้อยู่แล้วทงทัวริงนะครับกล่องตัวนี้อ่ะมันสามารถที่จะยกเพื่อปลดออกจากรถได้นะบางทีใช้ในเมืองเนี่ยก็เอากล่องออกนะครับก็ลด ความเกะกะของรถไปนะครับ เพราะว่ามันกว้างมากเลย ไซส์เหมือนโกวิงเหมือนก็ได้นะ แล้วก็ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเพลาเพราะฉะนั้นเรื่องของความนุ่มเงียบนะครับไม่ต้องห่วง BMW เขาเด่นเรื่องช่วงล่างระบบเบรกอยู่แล้วนะครับคันนี้ระบบเบรกเป็น ABS ใช้งานได้เต็มระบบนะครับไม่เสียนะครับช่วงล่างการลิงก์ของเบรกก็ทำงานได้ปกติเครื่องเสียงมีให้ผมเปิดให้
ไม่ใช่ตรงกับวันพฤหัสใช่ไหม
ไม่ตรง
ไม่มีเพลง
เออแต่เท่าที่แบงค์ทราบมาแต่ผม
อันนี้เป็นวิทยุนะ
อืม
ก็ใช้งานได้หมดนะครับ
ว่าเป็นคนชอบสีม่วง
CD มีแผ่นไหม error น่าจะ CD ส่วนใหญ่อ่ะมันเสียอยู่แล้วแหละผมตีว่าเสียนะ CD
พี่ไม่ได้ถาม
มันแบบ
แต่ว่าเผื่อใครอยากจะไปซ่อมก็ไปซ่อมเอานะมันอยู่ข้างนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็น front หนึ่ง DIN นะคุณไปให้ร้านเครื่องเสียงเปลี่ยนตัวเนี้ย ออกมาเป็นวิทยุ1 DIN ที่มันเป็นบลูทูธเสียบ USB ได้ MP3 ได้จบเลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ CD อ่ะมันแทบไม่มีคนใช้แล้วอ่ะ มันต้องเป็น อะไรวะ CD มันไม่ค่อยมีคนใช้ละนี่ซิกเปลี่ยน เสียงดีอยู่นะแต่ว่า อยู่ในนี้สัญญาณจะไม่ค่อยดีเลยรับ FM ไม่ค่อยได้
ทางพิเศษเฉลิมมหานครนะคะ
ไม่มีเพลงแล้ววันนี้
ทางด่วน ขั้นที่ 1 จำนวน 20ด่านแล้วก็มีทางด่วนพิเศษ
ประมาณนี้ระบบ ESA ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ
ศรีรัชนะคะทางด่วนขั้นที่ 2 จำนวน
Cruise Control ใช้งานได้ชิวไฟฟ้าทำงานได้นะครับแต่ดังดังโคตรๆนะครับ
31ด่านแล้วก็มี ทางพิเศษอุดรรัตยาบางปะอิน
แล้วก็
ปากเกร็ดนะคะก็มีด้วยกันจำนวนทั้งสิ้น 10ด่านค่ะ
ตรงนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อ
อุณหภูมิ ประมาณนี้
เป็นการเล็งเห็นถึงความสำคัญ
เดี๋ยววิวกัน กุญแจได้มาดอกเดียวนะครับกุญแจไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ธรรมดาของ BM รุ่นเก่าเลยไอ้กุญแจดอกยางแบบนี้ยางมันชอบเสื่อมเปื่อยแต่ว่า ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่นะก็จะมีเคสที่เป็นเคสอลูมิเนียมสวยๆเลยครอบลงไปแล้วทำให้ มันดูดีขึ้นใน Shopee Lazada มีขาย เดี๋ยวผมสั่งมาให้ก็ได้ไอ้ตัวนี้ตัวครอบกุญแจนี่มันไม่กี่ตังค์หรอกนะครับแถมได้แถมไปรถภาษีเต็มนะครับไม่มีขาด นะครับตอนนี้ก็มีแค่เข้าศูนย์เพื่อไป calibrate ตัว เกจวัดน้ำมันให้มันกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับ นี่ไฟท้าย สวยอ่ะเพราะว่า ธรรมดาของรถยุโรปนะที่ผมเจอหลายคันนะสำหรับรถทุกปีลึกๆนะคันนี้มันปี 05 นะ 05 ปีนี้ปี 2024 คุณคิดดูว่า รถเกือบ20 ปีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าสภาพดีมากนะครับ รถเกือบ20 ปีเนี่ย19 ปีนะครับแหลกท้ายยังสวยอยู่นะครับมีร่องรอยบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของสีเนี่ยคือเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับสีเต็มร้อยสวย นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดเลยนะ ยางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ พร้อมใช้งานนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ